ยินดีต้อนรับสู่ช่อง LUCIEN Melodic ด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาบอกคุณถึงวิธีการอัดเสียงร้องแบบมืออาชีพจนเตรียมความพร้อมเนะเพื่อให้ได้ Mix Master เนี่ยที่ดีที่สุดทำไมการบันทึกเสียงเนี่ยถึงสำคัญที่สุดในกระบวนการขั้นตอนของการทำเพลงทั้งหมด เพราะมันคือจุดเริ่มต้นและเป็นรากฐานของขั้นตอนที่เหลือทั้งหมดเลยนะ ถ้าขั้นตอนเนี้ยคุณทำพลาดอ่ะต่อให้คุณใช้ plugin ดีแค่ไหน หรือมีมือ mix ระดับโลกแค่ไหนเนี่ย ก็แค่แก้ได้บางส่วนนะ ไม่สามารถกู้คืนคุณภาพนะเท่าต้นฉบับที่ดีได้ เมื่อลูกค้าส่งเพลงมาให้ผม mix หรือพวกเขาส่งเพลงให้ผม master เนี่ย ผมพบว่าเนี่ยแหละคือสาเหตุที่แท้จริงนะว่าทำไมทุกคนน่ะถึงไม่ได้เสียงที่ดีตั้งแต่ตอนแรก เพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงโครงสร้างในการ mix เลย แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กัน ตอนนี้เราอยู่ในโปรแกรมกันแล้วนะ อ่ะก็จะมี beat มา1 track คนส่วนมากเนี่ยเวลาได้ beat มาจาก YouTube หรือได้มาจากโปรดิวเซอร์เนี่ยจะเห็นได้ว่าพวก beat เนี่ยเห็นไหมมันผ่านการปรับแต่งมาผ่านการ master มา ระดับเลเวลของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแตะเพดานเลย ปัญหาก็คือถ้าคุณอัดเสียงร้องเข้าไปเนี่ยแน่นอนมันสู้เลเวลของเสียง beat ไปได้เลย คุณเนี่ยจะไม่เหลือ headroom เอาไว้ให้สำหรับเสียงร้องเลย คือผมเนี่ยจะลดความดังของ beat ลงมาก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้มีพื้นที่ headroom โอเค อันดับแรกเรามาฟัง beat กันดูก่อน ผมจะ double click ไปที่ตัว beat ของเรานะ แล้วผมก็จะมาลดเลเวลตัวเนี้ยลงมาจนให้ความดังของ beat อ่ะมันอยู่ที่ประมาณ-6เดซิเบล ตอนนี้เราได้พื้นที่สำหรับเสียงร้องมาแล้ว แน่นอนว่าถ้าเราอยากได้เสียงร้องของเราเนี่ยให้มันดีที่สุดนะ เราต้องมั่นใจก่อนเลยว่าเสียงของเราเนี่ยมันตรงคีย์แล้วตรง BPM แล้ว ความเร็วของ BPM เนี่ยมันควรตรงกับจังหวะ beat เพราะฉะนั้นอ่ะวิธีหาคีย์กับหา BPM เนี่ยผมบอกไปหลายรอบแล้ว ปกติผมจะใช้เว็บนี้เป็นประจำนะ ซึ่งใช้งานง่ายมาก เราแค่โยนไฟล์ beat ลงเนี้ยลงไป มันก็จะบอกมาว่า E minor BPM 140 เห็นไหมผมก็ตั้งมาว่า BPM 140 แล้วก็เขียนมาให้มันว่าเป็น E minor ขั้นตอนที่3เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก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 ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจกับตรงนี้เนี่ยให้มากที่สุด มันก็คือระดับเสียงร้องของคุณเนี่ยในตอนที่คุณอัดทำไมมันถึงสำคัญมากที่สุดนะ เพราะว่าถ้าคุณอัดเบาเกินไปแล้วเนี่ย เสียงในห้องของคุณพวกเสียง noise เสียงรบกวน มันอาจจะทำให้เกิดการรบกวน แล้วก็เวลาที่คุณเอามาเพิ่มเสียงเนี่ย เสียงพวกเนี้ยมันจะดังขึ้นมาตามได้ ถ้าคุณอัดในเสียงระดับที่ต่ำเกินไปนะ กับการตรงข้ามถ้าคุณอัดเสียงร้องดังเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เสียงของคุณเกิดการผิดเพี้ยน เกิดการ peak เกิดการแตกได้ และสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือ ตอนที่ศิลปินมาอัด หรือว่าคุณอัดเสียงร้องเอง หรือว่าคุณอัดให้เพื่อนเนี่ย คุณต้องตรวจสอบแล้วมั่นใจในเสียงของคุณในหูฟังนะว่าเฮ้ยมันได้เสียงออกมาที่ดีที่สุดแล้วในขณะที่อัดแน่นอนคุณต้องมีการตั้งค่าล่วงหน้าด้วยการใช้ preset การใช้ template หรือการปรับแต่งเสียงร้องนะไว้ล่วงหน้าแล้วนะ เพื่อที่คุณอ่ะจะได้ไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่เมื่อเริ่มโปรเจกต์ใหม่ทุกครั้งนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลามาก คุณสามารถปรับแต่งเสียง preset โดยเฉพาะของคุณได้เลยถ้าคุณสนใจ preset ที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้าเนี่ยผมมีให้เลือกมากมายนะ คุณสามารถเข้ามาเลือกฟังเลือกรับชมนะ vocal preset ที่ผมทำไว้ใต้คลิปได้เลย
ลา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 ส่งเธอผู้ดีแต่ชอบที่ดูดกัญชาใจไม่สู้ดีตอนนี้เธอมองตาให้ลองท้าไปคู่ฟรีคุณไปใส่ลองมา มีพลัง ซิบน้ำกระท่อมก่อนจะยันต้องฟ้าก่อนจะลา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 ส่งเธอผู้ดีในชอที่ดูดกัญชาใจไม่สู้ดีตอนที่เธอมองตาให้รองเท้าไปคู่ฟรีคุณไปใส่ลองมา Air Force One หรือคุณจะใส่บาลองตาไม่ลืมพี่ผมใส่มาสอง When you with me ไม่ต้องใส่อาภรณ์อามากาทิ้งทั้งชีวิตคุณไม่มีสิทธิ์มาสอน
แต่อย่างที่ผมบอกคุณควรมีการตั้งค่าล่วงหน้าหรือการใช้ preset เนี่ยเพื่อให้เสียงอ่ะจะได้ออกมาดีที่สุด โอเค แล้วก็อย่าลืมตั้งค่าโปรเจกต์ด้วยล่ะ มาปรับค่า buffer length ด้วยนะ ให้มันเป็นค่าน้อยที่สุด เพื่อที่จะทำให้เสียงร้องของเราเวลาอัดเนี่ยมันหน่วงน้อยที่สุดนั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือให้มันไม่ delay ในตอนอัด แล้วก็อย่าลืมปรับ key auto tune นะ E minor แล้วก็มาตั้งค่า use low latency เดี๋ยวเรามาเริ่มอัดเสียงร้องกันเลย
Pine up, pine up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันลงตุ้ม Pine up, pine up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ เบมันลงตุ้มทั้งฟูและไฟ High เบมันลงตุ้มทั้งฟูและไฟ High เบมันลงตุ้มทั้งฟูและไฟ เบมันลงตุ้ม เบมันลงตุ้มทั้งฟูและไฟ เบมันลงตุ้มทั้งฟูและไฟ We don't get tired turn up turn up We don't get tired turn up turn up We don't get tired
โอเคอย่างตอนที่คนได้ยินต่อไปนะผมตอนเนี้ยผมได้มา1 hook แล้วนะ สิ่งที่สำคัญอ่ะมีอยู่ 2 อย่างนะ อย่างที่ผมอยากให้โฟกัสอ่ะก็คือ feeling ในการร้อง feeling ของ track เสียงนั้นเนี่ยมันได้ไหมอารมณ์มันได้ไหม และจังหวะเนี่ยมันตรงห้อง beat หรือเปล่า มันแบบเหมือนที่เราคิดไว้ในหัวไหมนะ ผมอยากให้ทุกคนน่ะอัดมาให้ดีที่สุดนะ ผมดูไม่เร่งรีบจนเกินไป อันเนี้ยเป็นคลิปตัวอย่างผมอาจจะอัดเร็วไปบ้าง อัดไม่ดีไปบ้างในบาง track นะผม แต่ถ้าเพลงของคุณเนี่ยตอนที่คุณอัดจริงเนี่ยผมอยากให้อัดออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
Turn up We don't get tired ไฟมันกระพริบ Energy ไว้ ทุกจังหวะจำก็ไว้ Get tired ไฟกระพริบ Energy ไว้ ทุกจังหวะทำ คงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น จุดไหนเราไฟ คงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น จุดไหนเราไฟ แค่มีแกงเอ้ we gone alright We gonna lie all die We gonna lie all die จุดไหนเราไฟ แค่มีแกงจุดไหนเราไฟ แค่มีแกงเอ้ we gone alright จุดไหนเราไฟ แค่มีแกงเอ้ We gonna lie all die แกงเอ้ We gonna lie all die We gonna lie all die แกงเอ้ We gonna lie all die
We can lie or die. We can lie or die. We can lie or die. Hey, we can lie or die. We can lie or die. Hey, we can lie or die. Hey, we can lie or die. แค่มีแกง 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 hey, we can lie or die. Pint up, pint up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ we just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire. Turn up, turn up, we don't get tired. ไฟกับพริบ energy ไว้ทุกจังหวะทำคง on ไว้ชีวิตมันสั้น Tonight เราไฟแค่มีแกง hey, we can lie or die. Yeah, we can lie or die. โอเค ผมได้ท่อนต่อมาแล้วนะ จากที่ทุกคนได้ฟังไปต่อจากฮุกนะ มันก็ฟังดูโอเคนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันขาดคอรัส เพราะมันจะเพิ่มความเป็นมืออาชีพ เพิ่มความน่าฟังนะให้กับเพลงของเรา โอเค ลองดูนะ Pint up, pint up, pint up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ Pint up, pint up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high. เบมันดังตูมทั้งฟู on fire. Turn up, turn up, we don't get tired. ไฟกับพริบ energy ไว้ ทุกจังหวะทำคง on ไว้ชีวิตมันสั้น Tonight เราไฟแค่มี Skirt Pint up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟู on fire. Turn up, turn up, we don't get tired. ไฟกับพริบ energy ไว้ทุกจังหวะทำคง on ไว้ชีวิตมันสั้น Tonight เราไฟแค่มีแกงแป๊บนึงนะทุกคนผมแม่งมั่วอยู่ตอนเนี้ย Up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟู on fire. Turn up, turn up, we don't get tired. ไฟกับพริบ energy ไว้ทุกจังหวะทำคง on ไว้ชีวิตมันสั้น Tonight เราไฟแค่มีแกง hey, we can lie or die.
Pine up, pine up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Turn up, turn up, we don't get tired ไฟกับพริบ Energy ไว้ ทุกจังหวะทำคงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น Tonight เราไฟ แค่มีแก๊งเอ้ย we can light or die Pine up, pine up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Turn up, turn up, we don't get tired ไฟกับพริบ Energy ไว้ ทุกจังหวะทำคงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น Tonight เราไฟ แค่มีแก๊งเอ้ย we can light or die Pine up, pine up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Turn hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดัง Hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Turn up, turn up, we don't get tired ไฟกับพริบ Energy ไว้ ทุกจังหวะทำคงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น Tonight เราไฟ แค่มีแก๊งเอ้ย we can light or die Pine up, pine up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Turn up, turn up, we don't get tired ไฟกับพริบ
พอคุณอัดเสียงร้องเสร็จแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเช็คว่าท่อนไหนมันผ่านท่อนไหนมันไม่ผ่านท่อนไหนมันได้อารมณ์ท่อนไหนมันสื่อถึงผู้ฟังได้ ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยพวกเนื้อเพลงเนี่ยอาจจะลองแต่งไปได้ก่อน แต่ผมอยากให้เน้นถึง feeling ถึงสื่ออารมณ์นะเพราะว่าการสื่ออารมณ์น่ะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันทุกคนน่ะชอบมองข้าม
Pine up, pine up, hand in sky คืนนี้ไม่หลับ We just get high คืนนี้ไม่หลับ คืนนี้ไม่หลับ We just คืนนี้ไม่หลับ We just get high คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดัง
คืนนี้ไม่หลับ We just get คืนนี้ไม่หลับ We just get high เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Turn up, turn up. We don't get tired. We just get high. เบมันดังตูม We just get high. เบมันดังตูมทั้งฟู We just get high. เบมันดังตูมทั้งฟูน on fire Turn up, turn up. We don't get tired. ไฟกับพริบ Energy ไว้ ทุกจังหวะทำคงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น จุดไหนเราไฟคงอ่อนไหว คงอ่อนไหว ชีวิตมัน คงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น จุดไหนเราไฟ แค่มีแก คงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น จุดไหนเราไฟ แค่ คงอ่อนไหว ชีวิตมันสั้น จุดไหนเราไฟ แค่มีแกง we can lie or die.